เอเสเคียลบทที่สี่สิบ นิมิตเกี่ยวกับพระนิเวศหลังใหม่ ในปีที่ยี่สิบห้าที่เราถูกกวาดไปเป็นเชลยคือในปีที่สิบสี่หลังจากที่กรุงนั้นถูกทำลายณวันที่สิบของต้นปีนั้นในวันนั้นเองพระหัตถ์ของพระยาเวมาอยู่เหนือข้าพเจ้า แล้วพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปที่นั่น และทรงนำข้าพเจ้าโดยนิมิตของพระเจ้ามาถึงแผ่นดินอิสราเอล แล้วพระองค์ทรงวางข้าพเจ้าไว้บนภูเขาสูงมากๆซึ่งมีสิ่งก่อสร้างไปทางทิศใต้เหมือนเมืองหนึ่ง เมื่อพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปยังที่นั่นดูสิมีชายคนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายทองสำริดและมีเชือกป่านเส้นหนึ่งกับไม้วัดอันหนึ่งอยู่ในมือท่าน และท่านยืนอยู่ที่หอประตูและชายผู้นั้นกล่าวกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ยจงมองดูด้วยตาเจ้าเองและจงฟังด้วยหูของเจ้า และจงเอาใจใส่ทุกสิ่งที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เพราะว่าที่เรานำเจ้ามาที่นี่ก็เพื่อจะสำแดงแก่เจ้า จงประกาศทุกสิ่งที่เจ้าเห็นนั้นแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล และดูสิ มีกำแพงล้อมอยู่รอบๆบริเวณด้านนอกพระนิเวศ และในมือของชายผู้นั้นมีไม้วัดยาวสามเมตรแต่ละเมตรยาวตามมาตรฐานการวัด ดังนั้นท่านจึงวัดความหนาของกำแพงได้สามเมตรและวัดความสูงได้สามเมตรแล้วท่านเข้าไปทางหอประตูซึ่งหันหน้าไปทิศตะวันออกขึ้นไปตามบันได และวัดธรณีประตูได้ลึกสามเมตรคือธรณีหนึ่งลึกสามเมตรส่วนห้องยามลึกสามเมตรและกว้างสามเมตร และที่ว่างระหว่างห้องยามเหล่านั้นกว้าง สองจุดห้า เมตรส่วนธรณีประตูที่วัดจากริมมุกประตูด้านพระนิเวศนั้นวัดได้สามเมตร แล้วท่านก็วัดมุกประตูด้านพระนิเวศได้ลึกสี่เมตรและเสามุกนั้นหนาหนึ่งเมตร และมุกประตูอยู่ด้านพระนิเวศแต่ละด้านของหอประตูตะวันออกมีห้องยามอยู่สามห้องห้องทั้งสามมีขนาดเดียวกันและเสาที่อยู่ทั้งสองข้างก็มีขนาดเดียวกัน แล้วท่านจึงวัดความกว้างของช่องทางเข้าหอประตูได้ห้าเมตร แต่วัดความกว้างของหอประตูได้ หกจุดห้า เมตร หน้าห้องยามนั้นมีเครื่องกั้นสูงครึ่งเมตรและห้องยามนั้นกว้างและยาวด้านละสามเมตร แล้วท่านก็วัดหอประตู จากข้างบนของกำแพงด้านหลังห้องยามห้องหนึ่งไปยังข้างบนของกำแพงด้านหลังของห้องยามอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมีทางเข้าหันหน้าเข้าหากันได้กว้าง สิบสองจุดห้า เมตร แล้วท่านวัดเสาได้สูง สามสิบ เมตร มีลานรอบๆหอประตูและเสา ระยะจากข้างหน้าหอประตูตรงทางเข้าไปยังด้านปลายด้านในของมุกหอประตูวัดได้ ยี่สิบห้า เมตร ตามกำแพงห้องยามและกำแพงด้านในหอประตูนั้นมีช่องหน้าต่างอยู่รอบๆและบริเวณมุกก็มีช่องหน้าต่างอยู่รอบด้านในเหมือนกัน และที่กำแพงด้านในมีต้นอินทผลัมอยู่ แล้วท่านนำข้าพเจ้าเข้าไปที่ลานชั้นนอกและดูสิ มีห้องหลายห้องและมีพื้นหินทำไว้รอบๆลานมีห้องสามสิบห้องหันหน้าเข้าหาพื้นหิน และพื้นหินมีแนวไปตามปีกหอประตูและกว้างออกไปตามด้านยาวของหอประตู นี่เป็นพื้นหินชั้นล่าง แล้วท่านก็วัดระยะจากด้านในของหอประตูตรงที่อยู่ต่ำกว่าไปยังด้านนอกของลานชั้นในได้ห้าสิบเมตร ทั้งทางตะวันออกและทางเหนือ แล้วท่านก็วัดความยาวและความกว้างของหอประตูลานชั้นนอกหันหน้าไปทางเหนือ ห้องยามที่อยู่ด้านละสามห้องนั้นกับเสาและมุกมีขนาดเดียวกับหอประตูตะวันออก ทั้งหมดยาว ยี่สิบห้า เมตรกว้าง สิบสองจุดห้า เมตร ทั้งหน้าต่างมุกและต้นอินทผลัมของหอประตูนี้มีขนาดเดียวกับของหอประตู ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และมีบันไดเจ็ดขั้นนำขึ้นไปถึง และมุกนั้นอยู่ข้างใน มีประตูที่เปิดไปสู่ลานชั้นในอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประตูด้านเหนือเช่นเดียวกับประตูด้านตะวันออก และท่านก็วัดระยะจากประตูนอกไปถึงอีกประตูได้ห้าสิบเมตร แล้วท่านนำข้าพเจ้าตรงไปยังทิศใต้และดูสิมีหอประตูทางทิศใต้หอหนึ่งท่านก็วัดเสาและวัดมุกก็มีขนาดเท่ากับหออื่นๆมีช่องหน้าต่างที่หอประตูและที่มุกโดยรอบ เหมือนช่องหน้าต่างหอประตูอื่นๆ หอประตูยาว ยี่สิบห้า เมตรและกว้าง สิบสองจุดห้า เมตรมีบันไดเจ็ดขั้นนำขึ้นไปถึง และมุกนั้นอยู่ข้างใน มีต้นอินทผลัมประดับอยู่ที่กำแพงด้านละต้น และมีประตูหนึ่งอยู่ทางทิศใต้ของลานชั้นใน แล้วท่านก็วัดระยะจากประตูหนึ่งไปยังอีกประตูหนึ่งทางทิศใต้ได้ห้าสิบเมตร แล้วท่านนำข้าพเจ้ามายังลานชั้นในโดยประตูทิศใต้ แล้วท่านก็วัดประตูทิศใต้ มีขนาดเท่ากับของประตูอื่นๆ ห้องยามเสาและมุกของหอประตูนี้มีขนาดเดียวกับที่อื่น มีช่องหน้าต่างโดยรอบที่หอประตูและที่มุก หอประตูยาว ยี่สิบห้า เมตร และกว้าง สิบสองจุดห้า เมตร มีมุกอยู่รอบลานชั้นใน ยาว สิบสองจุดห้า เมตร และกว้าง สองจุดห้า เมตร มุกนั้นหันหน้าสู่ลานชั้นนอก มีต้นอินทผลัมอยู่ที่เสา และมีบันไดขึ้นไปแปดขั้น แล้วท่านก็พาข้าพเจ้ามาที่ลานชั้นใน ด้านตะวันออก และท่านก็วัดหอประตูได้ขนาดเท่ากับหอประตูอื่นๆ ห้องยาม เสาและมุกของหอประตูนี้มีขนาดเท่ากับที่อื่น มีช่องหน้าต่างและมีมุกโดยรอบ หอประตูยาว ยี่สิบห้า เมตร และกว้าง สิบสองจุดห้า เมตร มุกของประตูนี้ก็หันหน้าสู่ลานชั้นนอก และมีต้นอินทผลัมอยู่ที่เสาด้านละต้น และมีบันไดขึ้นไปแปดขั้น แล้วท่านก็นำข้าพเจ้ามายังประตูเหนือ และท่านก็วัดหอประตูได้ขนาดเท่ากับหอประตูอื่นๆ ห้องยาม เสาและมุกของประตูนี้มีขนาดเท่ากับที่อื่น มีช่องหน้าต่างโดยรอบ หอประตูยาว ยี่สิบห้า เมตร และกว้าง สิบสองจุดห้า เมตร มุกของประตูนี้ก็หันหน้าสู่ลานชั้นนอก และมีต้นอินทผลัมอยู่ที่เสาด้านละต้น และมีบันไดขึ้นไปแปดขั้น ที่มุกของหอประตูนี้มีห้องหนึ่งที่มีทางเข้า เป็นห้องล้างเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และมีโต๊ะด้านละสองตัว ที่มุกของหอประตู ใช้สำหรับฆ่าเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เครื่องบูชาลบล้างบาป และเครื่องบูชาชดใช้บาป และทางด้านนอกของมุกตรงทางเข้าหอประตูด้านเหนือ มีโต๊ะสองตัว และอีกด้านหนึ่งของมุกหอประตูนั้นก็มีโต๊ะสองตัว มีโต๊ะอยู่ข้างหอประตูข้างนี้สี่ตัว และมีโต๊ะอีกสี่ตัวอยู่อีกข้างหนึ่ง รวมเป็นแปดตัวด้วยกัน ซึ่งเขาใช้เป็นที่ฆ่าเครื่องสัตวบูชา มีโต๊ะสี่ตัวทำด้วยหินสกัดสำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หน้ากว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สูง ห้าสิบ เซนติเมตร สำหรับวางเครื่องมือที่ใช้ฆ่าเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องสัตวบูชา มีขอขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ติดอยู่ตามกำแพงโดยรอบ เขาวางเนื้อของเครื่องบูชาบนโต๊ะ ใกล้ประตูชั้นใน มีห้องตรงลานชั้นในอยู่สองห้องสำหรับนักร้อง ห้องหนึ่งอยู่ข้างหอประตูเหนือ หันหน้าไปทิศใต้ อีกห้องหนึ่งอยู่ข้างหอประตูใต้ หันหน้าไปทิศเหนือ และท่านบอกข้าพเจ้าว่า ห้องนี้ซึ่งหันหน้าไปทางใต้สำหรับปุโรหิตผู้ดูแลพระนิเวศ และห้องซึ่งหันหน้าไปทางเหนือนั้นสำหรับปุโรหิตผู้ดูแลแท่นบูชา ปุโรหิตเหล่านี้เป็นวงวานของสาโดก ในบรรดาวงวานของเลวีก็มีพวกเขาเท่านั้นที่เข้ามาใกล้พระยาเวห์เพื่อจะปรนนิบัติพระองค์ แล้วท่านก็วัดลานชั้นในได้ยาวห้าสิบเมตรและกว้างห้าสิบเมตรเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และแท่นบูชาอยู่ข้างหน้าพระนิเวศ แล้วท่านนำข้าพเจ้ามาที่มุขของพระนิเวศ และวัดเสาของมุขได้ สองจุดห้า เมตรทั้งสองด้าน และประตูกว้างเจ็ดเมตรส่วนกำแพงข้างกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรทั้งสองข้าง มุขนั้นยาวสิบเมตรและกว้างหกเมตรมีบันไดสิบขั้นนำมาถึงที่นี้และมีเสาหารอยู่ข้างเสาทั้งสองข้าง เอเสเคียลบทที่สี่สิบเอ็ด แล้วท่านนำข้าพเจ้ามายังห้องวิสุทธิสถานและวัดเสาได้ความกว้างด้านละสามเมตรและส่วนกว้างของทางเข้านั้นมีขนาดห้าเมตรกำแพงข้างทางเข้าด้านนี้ยาว สองจุดห้า เมตร และกำแพงข้างทางเข้าอีกด้านยาว สองจุดห้า เมตร แล้วท่านก็วัดความยาวของห้องวิสุทธิสถานได้ยี่สิบเมตรและวัดความกว้างได้สิบเมตร แล้วท่านก็เข้าไปในห้องชั้นใน และวัดเสา ของทางเข้าได้หนึ่งเมตรส่วนทางเข้านั้นกว้างสามเมตร และกำแพงข้างทางเข้า สามจุดห้า เมตร และท่านก็วัดห้องที่อยู่ถัดจากวิสุทธิสถานได้ยาวสิบเมตรและกว้างสิบเมตร แล้วท่านบอกข้าพเจ้าว่านี่คืออภิสุทธิสถานด้านนอกของพระนิเวศแล้วท่านก็วัดกำแพงพระนิเวศได้หนาสามเมตร และมีห้องระเบียงที่มีความกว้างสองเมตรอยู่รอบๆด้านนอกของพระนิเวศทุกด้าน ห้องระเบียงนั้นมีสามชั้นซ้อนกันแต่ละชั้นมีสามสิบห้อง มีหยักบ่าอยู่รอบกำแพงพระนิเวศเพื่อใช้สำหรับหนุนห้องระเบียง เพื่อไม่ให้ห้องระเบียงต้องอาศัยกำแพงพระนิเวศ ห้องระเบียงนั้นยิ่งสูงขึ้นไปก็ยิ่งกว้างขึ้น เพราะห้องระเบียงอยู่ล้อมรอบพระนิเวศ และสูงขึ้นไปตามพระนิเวศโดยรอบ ฉะนั้นพระนิเวศนั้นยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งกว้างขึ้น คนที่ขึ้นไปจากห้องล่างสุดถึงห้องบนสุด ก็ต้องผ่านชั้นกลางข้าพเจ้ายังเห็นอีกว่า พระนิเวศนั้นมีการยกพื้นอยู่โดยรอบฐานของห้องระเบียงวัดได้หนึ่งไม้วัดเต็มคือสามเมตรกำแพงด้านนอกของห้องระเบียงหนา สองจุดห้า เมตร และมีที่ว่างระหว่างห้องระเบียงต่างๆของพระนิเวศ ห้องทั้งหลายรอบพระนิเวศทุกด้านกว้างสิบเมตรมีช่องเข้ายังทางเดินซึ่งเป็นที่ว่างข้างห้องระเบียงโดยรอบ ช่องหนึ่งหันไปทางเหนือส่วนอีกช่องหนึ่งหันไปทางใต้ความกว้างของทางเดินซึ่งเป็นที่ว่างนั้นคือ สองจุดห้า เมตรโดยรอบ และมีตัวตึกที่อยู่ด้านหลังลานชั้นในด้านตะวันตกของพระนิเวศกว้าง สามสิบห้า เมตรและยาว สี่สิบห้า เมตรส่วนผนังตึกหนา สองจุดห้า เมตร แล้วท่านก็วัดความยาวพระนิเวศได้ ห้าสิบ เมตร ส่วนลานชั้นในด้านตะวันตกรวมตัวตึกและผนังตึกมีความยาว ห้าสิบ เมตร ความกว้างของหน้าพระนิเวศด้านตะวันออกเท่ากับของลานชั้นในข้างๆคือ ห้าสิบ เมตร แล้วท่านก็วัดความกว้างของตัวตึกด้านตะวันตกที่อยู่ด้านหลังลานชั้นใน รวมทั้งระเบียงข้างๆได้ ห้าสิบ เมตร สภาพภายในของพระนิเวศ ห้องวิสุทธิสถานและห้องชั้นในนั้นทั้งมุขข้างนอกและธรณีประตูรวมทั้งช่องหน้าต่างและเฉลียงที่อยู่รอบทั้งสามด้านจากหน้าธรณีประตูไปนั้นล้วนบุด้วยไม้คือบุตั้งแต่พื้นถึงช่องหน้าต่าง ช่องหน้าต่างนี้มีม่านคลุมรวมทั้งที่ว่างซึ่งอยู่เหนือประตูถึงพระนิเวศชั้นใน และที่อยู่ด้านนอก นอกจากนี้ยังมีรูปแกะสลักไว้ตามผนังทุกด้านโดยรอบที่ห้องชั้นในและข้างนอก คือแกะสลักเป็นรูปเครูบและรูปต้นอินทผลัมโดยมีรูปต้นอินทผลัมระหว่างเครูบกับเครูบ เครูบทุกตนมีสองหน้าหน้าคนนั้นหันไปทางต้นอินทผลัมที่อยู่ข้างหนึ่ง ส่วนหน้าของสิงโตนั้น หันไปทางต้นอินทผลัมที่อยู่อีกข้างหนึ่ง มีรูปแบบนี้แกะไว้เต็มพระนิเวศโดยรอบ จากพื้นถึงที่อยู่เหนือประตูมีรูปเครูบและรูปต้นอินทผลัมแกะอยู่บนผนัง ส่วนเสาประตูของห้องวิสุทธิสถานนั้นเป็นสี่เหลี่ยม ข้างหน้าอภิสุทธิสถานมีสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกับแท่นบูชาทำด้วยไม้สูง หนึ่งจุดห้า เมตรยาวหนึ่งเมตรและกว้างหนึ่งเมตรมุมของมันและฐานทั้งผนังล้วนทำด้วยไม้แล้วท่านบอกกับข้าพเจ้าว่านี่เป็นโต๊ะซึ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเว ทั้งห้องวิสุทธิสถานและห้องอภิสุทธิสถานนั้นล้วนมีประตูคู่ ประตูนั้นมีสองบาน แต่ละประตูมีบานเหวี่ยงสองบาน และบนประตูของห้องวิสุทธิสถานนั้นมีเครูบและต้นอินทผลัมแกะไว้ เช่นเดียวกับที่แกะไว้บนผนัง มีกันสาดไม้อยู่ที่หน้ามุขข้างนอก มีช่องหน้าต่างและมีต้นอินทผลัมอยู่บนผนังด้านข้างมุขทั้งสองข้าง ทั้งห้องระเบียงพระนิเวศและกันสาด เอเสเคียลบทที่สี่สิบสอง ห้องบริสุทธิ์และกำแพงชั้นนอก แล้วท่านพาข้าพเจ้ามาถึงลานชั้นนอกด้านทิศเหนือ และท่านนำข้าพเจ้ามาถึงห้องแถวซึ่งอยู่ขนานกับลานชั้นในและด้านเหนือของตึก ห้องแถวซึ่งมีทางเข้าอยู่ด้านเหนือนั้นยาวห้าสิบเมตรและกว้างยี่สิบห้าเมตร ห้องแถวอยู่ระหว่างพื้นที่ส่วนสิบเมตรของลานชั้นใน และพื้นหินซึ่งเป็นส่วนของลานข้างนอกลักษณะเป็นเฉลียงซ้อนเฉลียงสูงสามชั้น และด้านหน้าของห้องแถวมีทางเดินกว้างห้าเมตรยาวห้าสิบเมตร ประตูของห้องเหล่านี้อยู่ทางเหนือห้องชั้นบนนั้นแคบกว่าเพราะเฉลียงกินเนื้อที่มากกว่าเฉลียงห้องชั้นล่างและชั้นกลางในตึกนั้น เพราะว่าเป็นห้องแถวสามชั้นและไม่มีเสารับน้ำหนักเหมือนเสาที่ลาน เพราะฉะนั้นห้องชั้นบนจึงร่นเข้าไปมากกว่าห้องชั้นล่างและชั้นกลาง และมีกำแพงอยู่ข้างนอกยาวยี่สิบห้าเมตรชิดกับห้องแถว ยาวไปตามแนวขนานระหว่างลานชั้นนอกและหน้าห้องทั้งหลาย ห้องแถวที่อยู่ติดกับลานชั้นนอกนั้นยาวยี่สิบห้าเมตรส่วนห้องแถวที่อยู่ใกล้กับวิสุทธิสถานนั้นยาวห้าสิบเมตร ระหว่างห้องแถวทั้งสองแถวนั้นมีทางเข้าหันหน้าไปทางตะวันออกโดยเข้าไปจากลานชั้นนอกตามแนวของกำแพงด้านใต้ซึ่งอยู่ขนานกับลานชั้นในและตึกมีห้องแถว มีทางเดินอยู่หน้าห้องเหล่านี้และห้องแถวมีลักษณะเหมือนกับห้องแถวด้านเหนือ ความยาวและความกว้างมีขนาดเท่ากัน มีทางออกและทางเข้าแบบเดียวกัน ทางเข้าห้องแถวด้านทิศใต้นั้นก็เหมือนกันคือต้องเดินเข้าทางตะวันออกโดยเข้ามาตามทางเดินตรงที่มีกำแพง แล้วท่านกล่าวกับข้าพเจ้าว่า ห้องแถวทางด้านเหนือและด้านใต้ แถวที่อยู่หน้าลานชั้นในนั้น เป็นห้องบริสุทธิ์ที่ปุโรหิตผู้เข้าใกล้พระยาเวห์จะใช้รับประทานของถวายอันบริสุทธิ์ที่สุด เขาจะวางของถวายอันบริสุทธิ์ที่สุดนั้นไว้ที่นั่น คือธัญบูชา เครื่องบูชาลบล้างบาป เครื่องบูชาชดใช้บาป เพราะว่าที่นั่นบริสุทธิ์ เมื่อปุโรหิตเข้าไปในห้องบริสุทธิ์แล้ว เขาห้ามออกไปยังลานชั้นนอก ก่อนที่จะถอดเครื่องแต่งกายที่เขาสวมปฏิบัติหน้าที่ แล้ววางไว้ที่นั่น เพราะสิ่งเหล่านี้บริสุทธิ์ เขาจะต้องใส่เครื่องแต่งกายอย่างอื่น ก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่ส่วนที่มีไว้สำหรับประชาชน เมื่อท่านวัดข้างในบริเวณพระนิเวศเสร็จแล้ว ท่านก็นำข้าพเจ้าออกมาทางประตู ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และวัดบริเวณโดยรอบ ท่านวัดด้านตะวันออกด้วยไม้วัดได้สองร้อยห้าสิบเมตรตามไม้วัด แล้วท่านก็หันมาวัดทางด้านเหนือได้สองร้อยห้าสิบเมตรตามไม้วัด แล้วท่านก็หันมาวัดด้านใต้ได้สองร้อยห้าสิบเมตรตามไม้วัด แล้วท่านก็หันมาวัดด้านตะวันตกได้สองร้อยห้าสิบเมตรตามไม้วัด ท่านวัดทั้งหมดสี่ด้าน มีกำแพงล้อมรอบยาวสองร้อยห้าสิบเมตร กว้างสองร้อยห้าสิบเมตร ซึ่งใช้แบ่งระหว่างบริเวณที่บริสุทธิ์และที่สาธารณะ